ผมลืมตาขึ้นมาในห้องของผมเองให้ตายดิ้นดีหลังจากที่ผมไปตระเวนในอุโมงค์ลับแลนั่น ผมลืมตาขึ้นมาอีกครั้งด้วยความอ่อนเพลียนี่คือห้องของผมเองนะ ให้ตายดิ นี่มันก็เป็นเวลาประมาณตี 2ผมรู้สึกอยากกินชาบูจังเลย ผมจะต้องออกไปจากห้องนี้เพื่อที่จะไปหาของกินซะหน่อย ให้ตายดิ้นดิวะ บรรยากาศที่นี่เนี่ย เฮ้ย อะไรวะน่ะ ให้ตายดิ ผมเจอผู้หญิงคนหนึ่ง ไม่ทราบชื่อดิ อย่าบอกนะว่าผมจะต้องเจออะไรแบบนี้อีกแล้ว ประตูที่อพาร์ตเมนต์นี่ มันค่อนข้างที่จะมีเยอะมากๆด้วย โอ้โห แถมมืดด้วยนะ ผมไม่แน่ใจเลยว่าผมจะต้องไปที่ไหนต่อ อพาร์ตเมนต์นี่ ดูไม่ค่อยจะสว่างเท่าไหร่เลย รู้สึกว่าผมจะอยู่ที่อพาร์ตเมนต์นี่แค่คนเดียวเท่านั้น ให้ตายดิ้นนี่ โอ้โห ซึ่งตรงนี้มันมืดมากเลยนะ มีประตูอยู่บานหนึ่งเน่าๆอยู่ แต่เวลาเปิดแล้ว จะเจออะไรหรือเปล่าวะเนี่ย ให้ตายดิ้นดิวะ บรรยากาศที่นี่ กับเสียงเพลงนี่ มันชวนให้ผมสยองขวัญมากๆ และผมก็เริ่มจะสยิวกิ้วเต็มที่แล้ว มีประตูเน่าๆอยู่บานหนึ่งที่ผมจำเป็นที่จะต้องเดิน เพื่อที่จะไปเปิดมันออกไป นี่ก็คือทางออกของผมนี่เอง แต่แน่นอนด้วยความที่มันเป็นอพาร์ตเมนต์ค่อนข้างที่จะใหญ่โต เปิดมาบานนั้นมันคงไม่พอหรอก ผมจะต้องหาอีกบานหนึ่ง ให้ตายดิ้นดิวะ ขวาร้ายซ้ายดี ไปทางขวาก็ได้ ไปทางซ้ายก็ดี แต่ดูจากทรงแล้วผมว่าด้านซ้ายดีสุด โอ้ แล้วแม่งโคตรสว่างด้วยนะ ผมไม่เข้าใจว่าอพาร์ตเมนต์นี่มันจะเป็นอพาร์ตเมนต์จริงๆ หรือว่าเป็นโรงเรียน มันมีโต๊ะอะไรอยู่อย่างนี้ด้วยครับ มีโต๊ะมีเก้าอี้มาวางเรียงรายให้ตายดิ้น ขวากับซ้ายผมไปไหนดีวะ ผมขอไปตรงดีกว่า เจอดีป่ะวะเนี่ยเอ้ย ให้ตายดิ้นนี่ผมจะต้องเดินไปตามเส้นทางนี้ครับท่านผู้ชม ให้ตายดิ อ้อยเรามาเจอประตูอยู่บานเดียวด้วยนะ ให้ตายเถอะ เฮ้ย ผมกลัวจะเจอดีวะเฮียเฮ้ยเฮียผมโดนแดกเขาให้แล้วให้ตายเถอะ เกมนี้มันคือเกมของอินโดอีกแล้ว ตรงไหนวะดี ตรงนี้เนาะที่เราไป ว่ามันยังมีอีกที่หนึ่งครับที่เราต้องไป ไอประตูบานนั้นมันไปไม่ได้นี่ ตรงนี้ไปไม่ได้แล้วแหละ ผมต้องไปตรงนี้เว้ย เชี่ยกูเจอดีปะเนี่ย โอ้ไม่เจอครับให้ตายดิ้น ตัวนี้เป็นเกม ค่ายอินโดนะครับ เป็นไอ้ค่ายที่ผมเล่นเจ้าผีกระเทียมนั่นนะครับผม นี่แหละ นี่แหละ เป็นค่ายเดียวกัน เจอดีโอ้โห แล้วมืดขนาดนั้นกูว่ามีดีแน่เลยเฮีย เฮียแล้ว อีหนู อยู่ไหนจ๊ะ กูปิดประตูให้มึงคืนจ้า เฮ้ย ไม่มีไฟเชิญชวนกูเลย ตรงนี้ล่ะขวาร้ายซ้ายดี กูจะไปที่ไหนดีวะ ผมรู้สึกว่าผีตัวนี้มันน่ากลัวกว่าตัวนั้นเยอะเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ จะเปิดที่ไหนก็เสียวเว้ย ให้ตายที่ โอ้โห อีหนูมายังจ๊ะ อีหนูมายัง ปิดประตูให้คืน ขอเลือกก่อนเถอะว่ากูจะไปที่ไหน ไม่มีความสว่างให้กูเลยเนี่ย โอ้ โดนแดกอีกแล้ว โดนแดกอีกแล้ว ให้ตายดิ้นเถอะ เออ ตรงนี้ ตรงนี้กับตรงนี้ ผมไปนี่เนาะ ผมไปนี่ มันมีความสว่างครับ แล้วมันก็ยังมีอีกที่หนึ่งด้วย ตรงนี้ครับ มันมีอยู่หลายด่านมากเลยนะ เนี่ยมันมีความสว่างเชิญชวนอย่างเงี้ย มันทำให้เรารู้สึกว่ามันปลอดภัย แต่จริงๆแล้วผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ประตูบานนี้กูจะเจอดีปะเนี่ย โคตรขนลุกเลย อีหนูจ๋า อีหนูป๋ามาแล้ว โอ้ ตรงนี้เอง แหมเล่นคุณหลอกดาวนี่นะ โอ้โห ผมมาเจอบันไดตัวนี้ ให้อารมณ์คล้ายๆกับ Home Sweet Home เลยครับท่านผู้ชม ดูบรรยากาศมันดี โคตรเหมือนเลย แต่ถ้า Home Sweet Home มันจะมีถุงขยะร่วงด้วยครับ มันจะมีอีกเกมหนึ่งนะ เป็นอีผีตัวนี้แหละครับท่านผู้ชม แต่ว่ามันใช้เน็ต ก็คือค่ายนี้แหละครับท่านผู้ชม มันจะทำเหมือนกับ Home Sweet Home 100% เลยนะ ให้ตายเถอะ นี่ผมผ่านด่านที่ 2 แล้ว ด่านที่ 3 นี่แน่นอน ผมจะต้องมุ่งหน้าไปตรงนี้แน่ๆแหละ มันมีประตูเน่าอยู่บานหนึ่ง โอ้โห แล้วอพาร์ตเมนต์นี่ก็ดันมา มีที่ให้ไปเยอะด้วยนะ ประเด็น ทำไงดีวะเนี่ย เฮ้ย ทำไมมืดจังวะ นี่ขนาดไฟฉายเปิดไฟยังไม่สว่างเลยครับ เหี้ยโคตรมืด เสียงเพลงมึงก็บิ้วอารมณ์เกิน โอ้ย ที่รักครับ ที่รัก ที่รักไหนก่อน ให้ไม่มีแฟนนะเนี่ยโสด เป็นเกมเมอร์ที่โสดที่สุดในบรรดาเกมเมอร์แล้วตอนนี้ให้ตายดิ้น โอ้โห เราดูไฟตรงนี้เนี่ยครับ มีประตูเชิญชวนกูอยู่บานเดียวด้วย เฮ้ย โอ้ โคตรเกลียดตู้พวกนี้เลย ดีแล้วครับที่มันเป็นผีที่แบบว่าพุ่งใส่ ถ้าเป็นผีที่ไล่ล่าเหมือน Home Sweet Home หรือว่าอีกตัวหนึ่งอ่ะ อีกเกมหนึ่งนั่นน่ะ ไม่ไหวครับ มันไล่เลย เฮ้ย เฮีย ผมรู้นะว่าเพื่อนๆตกใจแหม ให้ตายดินี่ ดูเต็มจอกันนะครับ อย่าดูครึ่งจอกันนะ อยู่เป็นเพื่อนผมด้วยนะ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยครับท่านผู้ชม โอ้ย นี่แหละจังหวะระทึกใจ ขวากับซ้ายนี่แหละอีกครั้ง ขวากับซ้ายกูจะไปไหนดีวะ นี่แหละดีสุด กูเจอมึงแล้วไอ้เหี้ย มาแล้วด้วย ปิดคืนนะ กูเจอแล้วเมื่อกี้ รู้เลย รู้เลย กูจะมาโผล่นี่ไม่ได้นะอีหนู เมื่อกี้พี่ก็เจอหนูแล้ว พี่ไม่อยากเจอหนูอีก ขนลุกว่ะ มีประตูอยู่ โอ้ย สองบานให้กูเลือกอีกแล้ว ผมว่าบานนี้นะ พร้อมแตกเฮ้ยเชี่ย อยากกินตับแล้วหลับไปด้วยกันเลยอะ เฮ้ย มันต้องอีกประตูหนึ่งเนาะใช่ไหม เพราะว่าทุกที่นี่เราไปหมดแล้วไง แล้วเราก็เจอ มันเหลือบานเดียวเมื่อกี้ที่เราควรไปที่สุด บานแรกเลยครับ ผมว่าประตูนั้นแน่ๆเลย อพาร์ตเมนต์นี้มันทำแปลกๆนะ โคตรมืดเลยครับ โอ้โห แล้วแบบมีเราอยู่คนเดียวด้วย มันน่าจะมีคนอื่นด้วย มันน่าจะเป็นเกมผีแปลกๆนิดนึง คือแบบว่ามันจะมีแบบคนอื่นอยู่ในนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็สามารถเปิดเข้าไปหาเขาได้อะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามันน่าจะฮาดีนะเว้ย เฮ้ย ผมเข้ามานี้แล้ว นี่มันด่านที่ 3 นะ 7 นาทีแล้ว โอ้ my god ผมอาจจะทำเป็น EP อีกนะครับ ผมนี่ EP ที่ 1 นะครับ ผมจะออกไปจากทุกห้องของเกมนี้ให้หมดนะครับ โอเคไหมเพื่อนๆ จะได้ไม่เบื่อกัน ตรงนี้เราไปแล้วที่เราเจอวันหลังมันไวๆอะครับ ตรงนี้แหละไวๆไม่อืดแน่ๆ โอเค ดู เอ้ย เออว่ะ ลืมดูฝั่งนี้ มีอยู่สองบานก็จริงครับ ลืมดูฝั่งนี้ว่ะ แล้วมันก็มีทางเน่าๆอยู่ตรงนี้ว่ะ ลืมดู กูเจอดีแน่เลย เชี่ย กูว่าแล้วไง โดนกินตับแล้วหลับไปด้วยกันเฉยเลยครับ นี่ครับ ผมรู้แล้ว บานนั่นน่ะดีสุดแล้ว ผมว่าดีที่สุดแล้วนะ โอเค ไม่เป็นไร โอ้โห ขาชาเลยท่านผู้ชม แล้วประเด็นคือโคตรมืดด้วยนะ โคตรมืดเลย ไฟฉายโคตรใหญ่เลยเพื่อนๆดูดิ ไฟฉายโคตรใหญ่ แต่ไม่สว่างเลยอะ ไฟฉายแบตเสื่อม ไอ้ตู้แบบเนี้ยในภาคอื่นของมันน่ะมันซ่อนได้ครับ แต่สำหรับเกมเนี้ยมันให้เราแบบสุ่มเปิดครับ สุ่มเปิดเจอผีครับ ซึ่งมันจะยากตรงนี้ครับ ให้ตายเถอะ โอเค ผมเลือกบานแรก แต่ถ้าไอ้บานแรกเนี่ย มันดันมีผีอีกเนี่ย ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ ไอ้บานเนี่ย ถ้ามึงมีผีอีกนะ เฮ้ยได้เว้ยได้เว้ย ขอความสว่างโอ้โห โคตรมืดเลย โอ้ยเราสั่นเลยครับนี่บานนี้ใช่ ทางออกไม่ใช่ทางออก แต่สว่างจัง เฮ้ย ตรงนี้ก็มีทางไปนะ อ๋อตรงนี้ทางตันแบต 15% จะหมดแล้วครับ ขอสัก10นาทีแล้วเราพบกัน EP หน้านะ ผมจะเล่น คลิป ผมจะเล่นเกมแต่ละเกม10นาที10นาทีโอเคไหม เฮ้ย โอ้ จังหวะลุ้นระทึกอีกแล้ว กูมาตั้งไกลเฮียถ้าเป็นโอ้ย อีกบานหนึ่ง อีกบานหนึ่งอีหนู โอ้ เฮ้ย ผมว่าเกมนี้มันจำง่ายกว่าเกมอื่นอยู่นะ มันจำง่ายกว่าครับเพราะว่ามันไม่ได้อะไรขนาดนั้นอุโมงค์เนี่ย มันเป็นอุโมงค์ไปเลยอะ แต่ถ้าเป็นอพาร์ตเมนต์แบบเนี้ยมันไอ้นี่ครับท่านผู้ชมมันมีจุดดูไง มันมีจุดดูว่าตรงไหนเราเคยไปแล้วอะไรเงี้ยมันเลยทำให้แบบเราจำได้ง่ายกว่าตัวอื่นเยอะเลย เห็นไหมผมจำได้อยู่นะเนี่ย มันมีจุดดูไง บานนี้ แต่ถ้าพูดไปพูดมานี่ผมลืมได้เหมือนกันนะเนี่ย10นาทีแล้วจ้า เมื่อกี้แบต 15% แล้วนะ เพราะว่าผมชาร์จจริงๆเอาตรงๆนะผมชาร์จแบตเนี่ยทั้งวันเลยนะแต่ มันก็ไม่เต็มสายชาร์จน็อกแล้ว ใช่ไหมเมื่อกี้ตรงนี้เนาะ ตรงนี้นะ แล้วก็ มานี่ เจอประตูเน่าๆอยู่บานหนึ่ง แล้วเราก็ควรเลี้ยว ไปตรงนี้โอ้ตรงนี้สว่างสุดแล้วมันมีอีกที่หนึ่งครับอยู่ฝั่งนี้ครับ เนี่ยมันมีประตู บังคับอยู่บานหนึ่ง มันพีคตรงนี้ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราไปทางซ้ายคราวนี้ก็จะย้ายไปด้านขวา แต่ถ้าเปิดไปยังเจออีกแล้วก็โอ้โหนี่สว่างเงี้ยมีโอกาสรอดเยอะ นี่ทางออกปะเนี่ยเอ้ยทางออกแล้วเว้ยโอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผม part ที่1นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์นะครับถ้าใช่กดแชร์ให้ด้วยนะครับแชร์ให้เพื่อนๆดูนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมจะลงเฉพาะเกมผีเลยนะครับท่านผู้ชมนะโอเคไหมถ้านึกถึงเกมผีนะครับผมให้นึกถึงช่อง k.k.Diy นะครับท่านผู้ชมคลิปหน้านะเรามาต่อกันนะครับกับ part ที่2นะครับเรายังอยู่กันในอพาร์ตเมนต์นี้นั่นเองนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ